นนท์ อีก3วันพี่นัดซันเอาไว้วันที่20พี่มีเบอร์โทรศัพท์มันมีที่อยู่มันมีชื่อพ่อชื่อแม่มันเราสามารถตามมันไปที่บ้านได้ฮัลโหลซัน
ฮัลโหลครับพี่แก๊ส
ซันมีครบ 5,000 บาทไหม
ครับพี่ มี4,000เศษๆอะพี่ไม่ถึง5,000ครับ
แต่พี่ก็ต้องออกมาจัดการเรื่องนี้เพราะว่าซันแม่งมาทำแบบนี้ในแคนพี่มันก็ไม่ถูกต้องโอ้ยมันเหมื่อยมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แน่เด้อสู่เด้ออย่ามาค้าแต่เบิงยังอีกยังบ่กดอีกโอ้ยกดทำไมกดสวัสดีทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครับ
GAZX2 นะครับวันนี้กับ EP ล่าโจรนะฮะที่เราได้ทำการตามล่าลูกแคน X2 ที่ไปโกง ID น้องใน Discord ของ X2 เลยนะเพื่อนๆครับใน EP ที่ผ่านมาใครที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้นะกลับไปดู EP ก่อนหน้านี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะดู EP นี้ไม่รู้เรื่องนะครับน้องๆนะไปดูย้อนก่อนเลยนะใน EP ก่อนหน้านี้กับ EP ล่าโจรนะครับก็สำหรับ EP นี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อแล้วก็ไปตามล่าเพื่อที่จะเอา ID แล้วก็ทวง ID นะฮะกลับคืนให้น้องนนท์ผู้เสียหายนะครับทุกคนนะจะเป็นยังไงไปตามกันต่อนะครับทุกคนนะไปฮะ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้เราติดต่อผู้เสียหายนะครับแล้วก็คนที่ซื้อ ID ของน้องต่อไปได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้ผมรวมกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างผู้เสียหายกับคนที่ซื้อ ID ของน้องไปนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาคุยกันดูว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยเลยว่าใครชื่ออะไรยังไงบ้างจะได้ไม่งงกันพี่ชื่อกัตนะครับพอดีได้ทราบข่าวมาเท่าที่พี่รู้นะตอนนี้คือน้องนนท์เนี่ยผู้เสียหายคือคนที่ถูกแฮ็ก
ครับ
ID จากลูกแคนของพี่ไปหรือว่าลูกแคนพี่เนี่ยชื่อว่าซันเน็กทูส่วนเราเนี่ยโปรไฟล์ Facebook เนี่ยวรากรนี่ชื่ออะไร
ชื่อริวอายุ12ครับ
โอเคน้องริวเนี่ยเป็นคนที่รับ ID มาจากคนที่โกงไปถูกต้องป่ะก็คือซันเน็กทูทุกคนเข้าใจตรงกันตามนี้ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ครับ
โอเคทีเนี้ยน้องนนท์เนี่ยอายุเท่าไหร่เอ่ย
14ครับ
น้องนนท์เล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะเราไปให้ ID เขาได้ยังไงวะ
คือเขามาขอยืมมาผมก็เลยให้ไปผมก็สนิทกับเขานิดหน่อย
อะไรทำให้ให้มันไปวะ
ไม่รู้อะก็เห็นเขาอยู่แบบแบรนด์ดังๆอะผมก็เลยให้เขาไป
โอ้โหแม่ง
ผมแบบชนตี้ด้วยอะ
ไอ้เหี้ยนี่แสบมากเดี๋ยวมันโดนทีนี้นนท์มึงจริงๆไม่ควรให้นะเว้ยต่อจะให้สนิทยังไงก็แล้วแต่ไม่ควรให้เรื่องนี้จริงๆเนี่ยนนท์เองแม่งก็ผิดที่เป็นคนให้เขาไปนะเว้ยแต่ไม่เป็นไร
ใช่
อันนี้พี่อยากจะเตือนนนท์เฉยๆประเด็นมีอยู่ว่าตอนนี้เรื่องถึงไหนละเมื่อสักพักใหญ่เนี่ยพี่โทรติดต่อไอ้ซันไปแล้วด่ามันไปชุดใหญ่เลยอันนี้คือนนท์รู้เรื่องหรือยัง
ครับ
รู้แล้วครับ
มันก็เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้มันว่ายังไงต่อบ้าง
เขาบอกว่า3วันได้ไหม5,000ครบ100%เขาเพิ่งทักผมมาเมื่อกี้
3 วันในที่นี้หมายถึงว่า3วันก็คือจะซื้อ
ครับ
ID คืนจากน้องริวถูกต้องบ้านในราคา 5,000 บาท
ไม่ใช่พี่เขาจะแบบคืนเงิน5,000 บาท
โอเคก็คืนเงินให้แล้วเราก็จะยินดีที่จะคืน ID คืนให้ถูกต้องปะ
ไม่คือเขาจะขายรหัสตัวเองแล้วก็เอาเงินคืนเขา5,000
อ้าวแล้วนนท์ไม่เอา ID นนท์คืนวะ
กลัวเขาแบบไม่มีเงินจ่ายผมก็เลย5,000 พอก็ได้
ไม่มีเงินจ่ายอะไรในเมื่อสุดท้ายแล้วมันก็หา 5,000 มาได้อยู่ดีแล้ว 5,000 บาทมันก็เป็นจำนวนเงินเท่ากับที่มันขาย ID ไปซึ่งน้องริวที่มี ID นนท์อยู่เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะขายให้ราคา 5,000 ถูกต้องปะ
ผมซื้อมา5,100
มันไม่ต่าง 5,100 ก็ไม่ต่างก็ยังสามารถซื้อต่อกันได้ในราคาประมาณนี้อยู่ถูกต้องปะ
ครับ
นนท์มันไม่เอา ID คืนวะ
อันเอาก็ได้ครับ
ทีนี้ประเด็นคือทำไมอยู่ดีๆถึงมันเอาไปขายกันได้ยังไงย้อนให้ฟังหน่อยน้องนนท์
คือผมอะให้เขาไปใช่ไหมแล้วผมก็ขายอยู่แล้วเขาแบบอยู่ดี
อ๋อแสดงว่านนท์เองก็ตั้งใจจะขายอยู่แล้ว
ใช่ครับผมฝากขายอยู่ด้วย 9,999 บาท
ยัง อ๋อไม่ได้อยากจะขายไอ้ 5,000 นี้ไม่ใช่ราคาที่เราต้องการจะขาย
ไม่ใช่ครับ
ใจก็อยากจะขายอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
ไม่ได้จะเก็บ ID นี้ไว้แล้วก็ระหว่างที่ประกาศขายเนี่ยซันก็ช่วยขายด้วยแล้วก็ให้ซันเล่นด้วยถูกต้องปะ
ผมฝากไปแล้ว ใช่ครับผมให้พี่ซันเขาเล่น
ระยะเวลานานขนาดไหนที่เอาไปให้เล่นกันเล่นเนี่ยแล้วก็ถูกแฮ็กเนี่ย
3 วันครับ
แล้วรู้ได้ไงว่าซันแฮ็ก
ผมเข้าเฟซไม่ได้ผมเชิญมาก็เป็นอีกคนหนึ่งอะเขาบอกเขาซื้อมาต่ออีกไอดี
ซื้อมาต่อใคร
ซื้อกับพี่ซันเนี่ยครับ
อ๋อไอเฮียนี่หลายเดี๋ยวแล้วทำไมต้อง3 วันวะทำไมไม่ไปซื้อเลยมันขายไปเมื่อไหร่อะ
เมื่อวาน
ไม่ใช่
อ๋อนั่นแปลว่าเงินที่มันได้รับมาจากการขาย ID น้องนนท์ไปเนี่ยคือเมื่อวานนี้ภายใน1 วันเงินมันไม่พอเหรอมันบอกว่ามันมีเงินกี่บาทอะไรยังไงทำไมมันถึงไม่มี
ใช่ครับ
มัน
เงินจ่ายให้
เขาบอกหมดแล้วอ่ะเขาบอกหมดเลยใช้หมดเลย
3 วันเลยเหรอ
ใช่พี่เห็นยังไงก็มี
แป๊บนึงนะพี่ขอโทรหามันกัน
ฮัลโหลพี่แก
ฮัลโหลนนท์ตอนนี้พี่คุยกับน้อง
ไม่นนท์พี่ผมซันผมซัน
น้องซันฮัลโหลตอนนี้พี่คุยกับนนท์อยู่แล้วก็คุยกับน้องริวน้องริวคือคนที่ซื้อ
ครับ
ID ของน้องนนท์มา
ครับ
ตอนนี้ริวเนี่ยซื้อ ID มาคือ 5,100 บาทซึ่งตัวริวเองเนี่ยเขายินดีที่จะขายต่อให้ในราคาที่เขาซื้อมาก็คือ 5,100 บาทเนาะทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าซันเองเนี่ยต้องรับผิดชอบกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาซึ่งพี่เองเนี่ยอยากจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออยากจะเห็นซันรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างบริสุทธิ์ใจอย่างตรงไปตรงมา
ไม่พี่ฟังผมก่อนพี่ของคุยนอนแล้วน้องบอกว่าให้หาเงินมาคืนแค่5,000ก็ได้ไม่ต้องซื้อรหัสพี่ขนมเขา5,000พี่ผมหาได้5,000ผมหาได้
แล้วทีนี้ยังไงเงินจะหาได้เมื่อไหร่จะคืนน้องเมื่อไหร่อะ
ภายใน2-3 วันพี่
ซันเพิ่งขาย ID ไปเมื่อวานเนี้ยซันเพิ่งได้รับเงิน 5,000 บาทไปเมื่อวานเนี้ยภายใน1 วัน 5,000 บาทเนี่ยคือไม่อยู่แล้วเหรอ
อยู่แล้วผมไปซื้อดีก็เติมมาดีแล้วพี่
ก็คือเอาเงินไปซื้อ ID ใหม่แล้วก็เติมเงิน
ใช่แล้วก็เติมไปแล้วเหลือประมาณ300
มึงนี่เนาะซันเนาะ
หาได้อยู่หาได้ขอเวลา3 วันพี่บอกเข้าไป
พี่แม่งไม่รู้จะเอาไงกับเองเลยว่ะพูดจริงๆนะเว้ยมึงแม่งไม่น่าทำอย่างนี้ว่ะคือมันเสื่อมเสียชื่อเสียงแคนอะประเด็นเลยหลักๆเลยนะเว้ยแล้วแม่งแบบไอ้เหี้ยต่อให้เรื่องนี้จบอะเหี้ยมันก็ยังคือเองควรต้องรับผิดชอบอะไรมากกว่านี้ว่ะจริงๆแล้วอะเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบไม่ว่าในเรื่องของแคนอะนึกออกปะพี่ตู่เอยอะพี่เอยอะมันไม่ได้จบแค่ว่าเองรับผิดชอบตรงนี้แล้วจบนึกออกปะมันเป็นเรื่องของแบบชื่อเสียงแคนที่เองเข้ามาแล้วมาทำให้ทุกอย่างมันเป็นอย่างเงี้ยเองเข้าใจปะ
เอาไง
คนอื่นเขาจะมองยังไงวะต่อจากนี้ไปอะว่าไอ้แคนนี้ลูกแคนแม่งไปโกงเข้ามาเงี้ยวะโอ้โหมึงนี่แม่งแบบเหลือเกินจริงๆเลยซันเอ้ย
ขายต่อไปไหมพี่เดี๋ยวผมมานะ
ว่าไงนะ
ผมไปขายรหัสแป๊บนึงพี่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวซันมึงอย่างนี้ก่อนมึงสาบานกับกูก่อนว่ามึงจะเคลียร์เรื่องนี้ให้จบ
ได้ครับสาบานครับ
ทีนี้ประเด็นต่อมาคือเรื่องขายเนี่ยภายในกี่วัน
3พี่
3 วันนี่คือหาเงิน 5,000 บาทมาคืนเขาใช่ไหม
3-4 วันขอประมาณ4 วันได้ไหมพี่ถามเขาขอประมาณ4 วันนะ3-4 วัน
คือซันพี่อยากจะเห็นใจเองนะเว้ยแต่ว่าถ้าเองทำตัวแบบเนี้ยเองไม่ได้แสดงถึงความแบบคือตอนมึงโกงเข้าไปอ่ะมึงยังเขายังไม่เห็นเลื่อนวันมึงเลย คือตอนเนี้ยประเด็นคือไม่ได้มีใครให้โอกาสมึงมากมายนะเว้ยซัน สิ่งที่ซันต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะคืนเขาให้ได้แล้วก็จบเรื่องนี้ให้ได้
ชิคเนลโยสวัสดับบุ้มบิมปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZX2 น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊สทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุยเจอกันได้ที่เพจ GAZX2 2 2 2 2แล้วเจอกันนะครับ เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจ GAZ X2 และแก๊ง X2 ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X2 นำโดยพี่บิ๊กกิ X2 อูจุน X2 GUTUX2 และพี่แก๊ซ X2 2 2 2 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X2 กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจ GAZ X2
เพราะว่าต่อให้เขายอมพี่ก็ไม่ยอมนะเว้ยแล้วเองน่าจะรู้นะว่าถ้าเกิดพี่จะเล่นเองเนี่ยเองไม่มีที่อยู่เลยนะพ่อแม่เองเพื่อนเองพี่น้องเองสังคมเองต่อจากนี้ไปทุกคนจะประนามหยามเหยียดมึงมึงจะไม่มีหน้าอยู่ในสังคมนี้นะบอกไว้ก่อน
โอเคครับผมเข้าใจแล้วครับ
รับปากพี่มาภายในวันไหนเวลาไหนพี่ให้โอกาสเองแค่นั้นพอ
ดูวันนั้น
อะไรนะ
ดูไปหนึ่งที่ผมดูวันอยู่วันนึงครับภายใน4 วัน
โอ้โหเชี่ยแม่ง4 วันเป็นตัวเลขที่น่าเกลียดว่ะสำหรับพี่พี่รู้สึกว่ามัน
3ได้ไหม3ก็ได้พี่3ก็ได้
พี่ให้3นี่หมายความว่านับวันนี้ด้วยใช่ไหมนับวันนี้ด้วยนี่คือวันที่20เองต้องจัดการให้เรียบร้อยนะ
ครับพี่โอเค
มึงรับปากกูแล้วนะซันกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะ
พี่รับปากครับรับปากแล้วนะ
กูเอาจริงนะบอกไว้ก่อน3 วันวันที่20เคลียร์เรื่องนี้ให้จบแล้วมาเคลียร์กับพี่ด้วยมาเคลียร์ต่อหน้าพี่ด้วยให้พี่เห็นด้วยว่าเคลียร์แล้ว
ครับ ครับ
โอเคครับนี่คือโอกาสของเองมาจัดการให้เรียบร้อยซะ
ครับ
โอเคโอเคไอ้เชี่ยหน้าโมโหชิบหายเลยโอเคน้องนนท์โอเคปะ
โอเคครับโอเค
โอเคเนาะแล้วโชว์นี่คือใคร
คือพี่ผมครับ
นนท์ต้องระวังนะเว้ยนนท์ให้ไอดีใครนนท์ไม่ใช่ว่าแบบทุกวันนี้คนรู้จักยังโกงกันเลยไอ้เหี้ยทุกวันนี้หาไว้ใจใครได้ที่ไหนอะน้องริวครับ
ผม
ครับ
นั่นแปลว่าณตอนนี้เนี่ยนนท์ไม่ต้องการไอดีคืนแล้วถูกต้องปะเพราะว่าใจเองก็อยากจะขายอยู่แล้วด้วย
ครับ ใช่ครับ
โอเคอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นความสมัครใจของนนท์แล้วกันเนาะก็ถือว่าได้ขายไอดีตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้อย่างนั้นเดี๋ยวน้องริวน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่างนั้นขอบคุณริวมากๆอันนี้ไปติดต่อริวได้ยังไงอะ
ครับ ติดต่อผมเหรอ
หมายถึงว่าไปติดต่อริวมาได้ยังไงอะริวมาตรงนี้ได้ยังไงทำไมนนท์ไปถึงไปหาเจ้าของไอดีได้
อ๋อ ผมเคยติดต่อเขาอยู่ครับแบบเขา add มาแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าหา ID ให้บาวาแล้วทีนี้เขาก็ดึงผมเข้ามา
เขาหมายถึงใครอะเขาหมายถึงใคร
แล้วทีนี้ก็หายเลยลูกแคนพี่อะ
อ๋อไอ้ซันเนี่ยเหรอ
แอดผมมาใช่ add ผมมาแล้วทีนี้ก็บอกว่า
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ไอ้ซันมันติดต่อไปเพื่อที่จะขอไอดีคืนถูกต้องปะ
บาวัน ไม่ใช่พี่นานแล้วพี่นานมากเลยที่ติดต่อเขามาแล้วทีนี้เขาก็เพิ่งมาขาย
เขาเข้าใจ เขามาขาย
แล้วทีนี้เขาบอกว่าใช่พี่แล้วทีนี้บางวันเขาก็เมื่อวานเขาก็ทักผมมาว่ารับ ID ไหมครับผมก็รับครับรับ ID ที่ร้อนๆแล้วทีนี้เขาก็มาขายให้ประมาณ8,000ผมก็กดเขาไปเหลือ5,100
ครับ อ่าฮะครับ
กดเขาไป
ก็คือราคาซื้อขายกันอยู่ที่ 5,100 บาทริวก็เลยซื้อไอดีมาจากซันถูกต้องปะ
ครับ แล้วทีนี้ก็ ใช่ ใช่ครับ5,100รวมกลาง
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ซันก็เลยติดต่อไปหาริวเพื่อที่จะขอไอดีคืนถูกต้องปะ
ไม่ครับพี่เขาไม่ได้ตอบผมเลยผมโทรไปเขาก็ไม่ได้รับ
แล้วอันนี้คือเข้ามา
อยู่ดีๆพี่บูก็ทัก
แล้วอันนี้คือเข้ามาในกลุ่ม
อยู่ดีๆพี่บูก็ครับ
อยู่ดีๆพี่อะไรนะ
พี่บูก็ทักมาว่าไอ้ริวมึงไปโกงไอดีเขามาเหรอแล้วทีนี้ผมก็งงเลยว่าเดี๋ยวให้ดูไม่ใช่พี่บูทูเอฟเอฟอ่ะไอคนที่ปั่นบาร์จริงๆอ่ะ
บลูไหนอะบลูไหนอะบลู PS อะนะ บลู 2FF คือใครอันนี้คือใครเนี่ยโทษทีพี่ไม่รู้จัก
คนในการซื้อขายเหมือนกันแหละพี่แต่เป็นแบบยังไงอะเดี๋ยวให้ลิงก์ครับ
อ๋อก็คือพอมันเป็นเรื่องขึ้นมาเขาก็เลยมาตามมาถามเอากับน้องริวว่าริวเนี่ยไปโกงไอดีเข้ามาหรือเปล่าถูกต้องป่ะครับทีนี้ริวเข้ามาในกลุ่มนี้ได้ยังไงอะริวเข้ามาในแชทกลุ่มกับนนท์นี้ได้ยังไงใครเป็นคนดึงเข้ามา
ใช่ใช่เขาถามครับ นนดึงผมมาครับ
อ๋อแล้วนนท์ไปเจอริวได้ยังไง
พี่นนท์ครับ
ผมเชิญมาครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาซื้อรหัสมาผมเลยแบบ
นนท์รู้ได้ยังไงว่าน้องริวซื้อรหัสมาจากน้องซันอ่ะ
พี่บลูทูเขาบอกผมครับ
อ๋อ แล้วบลูทูนี่ไปติดต่อกับนนท์ได้ยังไง
ผมเชิญมาแล้วผมก็บอกว่าอันนี้ใครเหรอครับอันนี้ใช่พี่ซันไหมเขาบอกไม่ใช่เขาซื้อต่อผมก็เลยแบบสืบเรื่อยๆแล้วก็เจอ
อ๋อคือบลูทูนี่คือคนที่อยู่ใน Facebook เก่าเราที่เราถูกแฮ็กไปถูกต้องปะอ๋อโอเคแล้วบลูทูเนี่ยก็เลยไปติดต่อไปยังน้องริวว่าเฮ้ยเนี่ยไปโกง
ใช่ครับ
ครับ
ID เข้ามาเหรอเจ้าของเข้ามาตามเอาถูกต้องปะ
ใช่ใช่
ก็เลยเข้ามาคุยกันในกลุ่มนี้ถูกต้องปะ
อีกหนึ่งกลุ่มครับ
โอเคก็เลยเข้ามาถึงตรงนี้มานั่งคุยกันตรงนี้ถูกต้องปะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับอย่างนั้นสรุปจบก็คือว่าน้องนนท์โอเคกับการที่ซันจะคืนให้ในราคา 5,000 บาทโอเคเนาะอย่างนั้นแปลว่าริวเนี่ยก็จบเรื่องของเราละริวก็ไม่ติดใจอะไรเราจบกันตรงนี้ไปนั่นแปลว่าก็คือเคลียร์เรื่องริว
ครับครับ
โอเคเนาะน้องริวเนาะแต่น้องริวก็ถือว่าน้องริวก็แฟร์นะแล้วก็เข้ามาคุยเข้ามาเจรจามาพูดคุยอยู่ถือว่าก็น่ารักเลยขอบคุณน้องริวมากๆนะครับ
โอเคครับ ครับ
โอเคครับน้องริวอย่างนั้นเราไม่มีอะไรแล้วเนาะขอบคุณมากๆครับผมส่วนนนท์ทีนี้อย่างนี้นนท์
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
อีก3วันพี่นัดซันเอาไว้วันที่20พี่มีเบอร์โทรศัพท์มันมีที่อยู่มันมีชื่อพ่อชื่อแม่มันเราสามารถตามมันไปที่บ้านได้แล้วก็ดูจากทรงแล้วดูจากท่าทางในการคุยแล้วเนี่ยพ่อกับแม่ไม่รู้เรื่องพี่มั่นใจว่ามันไม่ต้องการให้ที่บ้านมันรู้เรื่องแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเลยต่อให้พ่อแม่รู้เรื่องเนี่ยเรายังตามมันไปที่บ้านได้นนท์ได้ยินพี่ป่ะ
โอเคครับ แต่เขาบล็อกแฟนพี่ ได้ยินครับ
โอเคครับก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับพี่เอาจริงพี่เชื่อว่ามันไม่กล้าจะเหลี่ยมใส่พี่เพราะถ้าเหลี่ยมเนี่ยพี่เอาจริงเนาะมันเป็นแคนพี่ด้วยอะพี่ก็อยากจะมาจัดการตรงนี้มันเรียบร้อยไม่ได้ให้ใครมาว่าแคนพี่ได้นะครับเราอยากจะได้ ID เราคืนปะ
ก็ได้ได้ครับแต่มัน
ไม่เอายังไงแล้วแต่ที่เราสะดวก
คือ ID ผมซื้อมา12,000อ่ะพี่โชว์เขาซื้อให้ผม
อ๋อนั่นแปลว่าเอา ID คืนมาโอเคกว่า
แล้วผมเป็นคนขาย ใช่ครับ
น้องริวครับอย่างนี้คือเจ้าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ด้วยความที่ว่าหลายๆอย่างเนาะเขาอาจจะตัดสินใจได้ไม่ดีนักคือพี่ก็มองว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ID เนี้ยควรจะคืนเข้าไปใจพี่นะตั้งแต่แรกเลยนะแต่ถ้าเกิดว่านนท์เขาเลือกยังไงเนี่ยพี่ก็เคารพในการตัดสินใจของตัวนนท์เขาเองแต่พี่มองแล้วว่าทางออกที่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยคือการที่นนท์ได้
ครับครับ ครับ
ID นนท์กลับคืนมาเรื่องนี้จะจบแบบดีที่สุดน้องริวโอเคกับการที่จะขายต่อให้เจ้าของเข้าไปในราคาเดิมที่ซื้อมาคือ
ครับ
5,100 ใช่ไหม
โอเคครับ
โอเคขอบคุณริวมากๆริวพี่ดีใจที่ได้เจอน้องริวนะก็ขอบคุณน้องริวมากริวซื้อขายอยู่ในเพจอะไรยังไงพี่ก็ช่วยโปรโมทให้มา
ไม่ได้มีเพจครับเป็นเฟซบุ๊กเลย
Facebook นี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเฟซหลักเลย
โอเคนี่คือน้องริวนะครับทุกคนครับก็ขอบคุณน้องริวแล้วกันเนาะสำหรับความร่วมมือน้องริวเป็นเพื่อนกับแอดมินอาร์ตด้วยนี่หว่ากับซันลี่ด้วยนี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
น้องริวรับปากพี่ว่าริวโอเคกับการที่จะขายคืนให้กับเจ้าของเขาในราคา
ครับครับ
5,100 บาทน้องนนท์จะได้รับ ID คืนเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอน้องซันเน็กทูมันจัดการเรื่องส่วนตัวตัวเองให้เรียบร้อยแล้วนำเงินมาจ่ายคืนให้กับน้องริวริวก็โอน
โอเคเพราะไม่ได้ขาย
ID คืนให้กับน้องนนท์อีก3วันเราเจอกันวันที่20โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณทุกๆคนมากอย่างนั้นตามนี้นะครับโอเคครับทุกคนครับงั้นเดี๋ยวอีก3วันนะครับวันที่20เราเจอกันครับทุกคนครับไป ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยถึงวันนัดละก็คือวันที่ 20 นะครับจากวันที่เกิดเรื่องขึ้นมานะฮะเราให้โอกาสไอ้ลูกแคนผมที่มันไปโกงเขาเนี่ยนะครับในวันที่ 20 ก็คือวันนี้เวลา 18.00 น.ซึ่งตอนนี้ประมาณบ่าย 3แล้วก็โดยเวลาใกล้เคียงนะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือนัดทุกคนเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการที่จะคืนเงินให้กับผู้เสียหายในเคสนี้กันนะครับทุกคนซึ่งล่าสุดเลยเมื่อสักครู่นี้พิมพ์กันในกลุ่มคือมีการสร้างกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็คุยกันในกลุ่มปรากฏว่าไอ้ลูกแคนผมเนี่ยนะฮะที่มันไปโกงเขาเนี่ยมันแจ้งว่ามันมีเงินไม่ครบครับทุกคนครับมันมีแค่ 4,000 ซึ่งเดี๋ยวในกรณีนี้เนี่ยผมขออนุญาตอันนี้คุยกันนอกรอบนะยังไม่ได้เข้าไปคุยในสายนะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนคือเอาเงินบางส่วนเพื่อที่จะให้ผู้เสียหายเนี่ยได้รับเงินจำนวนนี้ครบไปก่อนและเอา ID กลับคืนมาให้ผู้เสียหายก่อนส่วนไอ้บักฮาซันเนี่ยเดี๋ยวผมเคลียร์กับมันอีกทีนึงไอ้เฮียเนี่ยแสบกูให้เวลามึงละมึงแม่งเดี๋ยวมึงเจอกูฮัลโหลซัน
ฮัลโหลครับพี่แก๊ส
ซันมีครบ 5,000 บาทไหม
ครับพี่ มี4,000เศษๆอะพี่ไม่ถึง5,000ครับ
4,000 เท่าไหร่ครับ
แป๊บนะพี่เดี๋ยวคำนวณแป๊บนึงนะ
คำนวณหมายความว่าตอนนี้คือเงินยังมีไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง5,000พี่เดี๋ยวมี4,000นะถึงแน่นอนครับ
4,000 นี่คือคำนวณก่อนหมายความว่าตอนนี้ยังมีเงินสดไม่ถึงเหรอ
ถึงพี่ถึง4,000แต่ไม่ถึง5,000
ตอนนี้มีอยู่ 4,000 เท่าไหร่เอาให้ชัวร์เอาให้เป๊ะ
แป๊บนึงนะพี่
น้องนนท์ครับน้องนนท์พิมพ์เลขบัญชีเข้าไปในไลน์กลุ่มใน Facebook กลุ่มได้เลยครับเดี๋ยวให้ซันมันโอนเลยครับนี่คือ wallet เหรอครับน้องนนท์
Wallet ครับ Wallet
โอเคครับขอเลขขอชื่อ wallet ด้วยครับน้องนนท์เผื่อผิดครับให้เขาตรวจทานชื่อ
โอเค
wallet ด้วยเวลาส่งข้อมูลส่งอะไรส่งให้มันครอบคลุมด้วยนะเดี๋ยวเผื่อผิดพลาด
ให้4,200พี่
อ่ะ 4,200 โอนเลยครับ
ครับขอไปเติมวอลก่อนพี่ไม่ได้เติมเลย
เติมหมายความว่าอะไร
ผมยังไม่ได้เติมพี่ผมมีเงินสดอีกแล้วก็ในวอลอีกในวอลมีอยู่2,700แต่
เปิดกล้องดิขอดูเงินสดที่ว่าดิ
ในเงินสดยังไม่ได้เติม ได้พี่ไปเอาเงินแป๊บนึง
นี่ไงสด1,000พี่
เดี๋ยวเอามาดูก่อนเท่าไหร่ 4,200 เนี่ยที่ว่าเนี่ย
คนนี้ประมาณ4,400แล้วพี่
ไหนขอดู 4,400 ขอดู
500 700
ฮะ700 700 กว่าแล้วส่วนที่เหลือล่ะ
อันนี้800นะพี่ในวอลอีก3,200พี่แล้วก็มีขายรหัสอีกรหัสหนึ่ง
อ๋อในวอลมีอีก 3,200 ใช่ไหมแ
ให้พี่มีขายรหัสอีกรหัสหนึ่ง
ล้วจะไปโอนเงินสดเนี้ยเข้า wallet ได้เมื่อไหร่
ตอน6 โมงได้ไหมพี่
มันอยู่ไกลใช่ไหม
พี่ไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวผมรอพ่อผมออกไปก่อนพี่เดี๋ยวผมใช้รถนะ
โอเคอย่างนั้นน้องริวครับน้องนนท์ครับเดี๋ยวเคลียร์จบกันอย่างนี้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวยังไงพี่จะได้ให้ริวกับนนท์เนี่ยจบกันไปแล้วส่วนอะไรยังไงส่วนที่เหลือยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันพี่เดี๋ยวพี่จัดการกับนนท์เองริวกับน้องนนท์เข้าใจเนาะเดี๋ยวพี่จัดการกับซันนอกรอบอีกทีนึงเอง
โอเคครับ
โอเคอย่างนั้น 6 โมงเย็นนัดกันอีกทีนึงให้ซันมันไปจัดการเรื่องโอนเงินเข้าบัญชี wallet ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาว่ากันโอเคเนาะ
โอเคพี่
โอเคอย่างนั้นตามนี้เดี๋ยวเจอกัน 6 โมงเย็นนะครับซันรีบจัดการให้เรียบร้อย
ครับ
6 โมงเย็นเจอกัน
ครับ
โอเคครับ
โอเคโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราให้มันไปจัดการเรื่องโอนเงินให้เรียบร้อยก่อนไอ้เหี้ยนี่แม่งหลายอย่างหลายเรื่องมันน่าตบจริงๆเว้ยโอ้เอาเรา 6 โมงเย็นเว้ย เอามาปิดจ็อบกันสักทีหนึ่งฮะสำหรับ EP นี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์แล้วก็สะสางทุกอย่างให้จบกันในช่วงสุดท้ายนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะโทรกลุ่มเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะเคลียร์เรื่องนี้ให้จบแล้วก็คืนเงินให้กับคนที่ถูกโกงแล้วก็เอา ID ณ ปัจจุบันที่ไอ้ซันไอ้คนโกงเนี่ยขายเข้าไปแล้วก็ไปซื้อคืนกับเขามานะครับเพื่อเอา ID เนี้ยคืนให้กับน้องนนท์เขานะครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนก็ตอนนี้ก็โอนเงินนะคือคนร้ายเนี่ยลูกแคนผมอ่ะก็พยายามที่จะหาเงินมาเท่าที่มันจะหาได้แล้วก็รวบรวมเงินทั้งหมดเพื่อที่จะมาจ่ายซื้อ ID คืนกับน้องริวคนที่ขายไปแล้วก็เอา ID นี้คืนให้กับน้องนนท์ผู้เสียหายนะครับทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคสรุปเรื่องตรงนี้นิดนึงจะได้เคลียร์เนาะก็คือ
ครับ
ซันเนี่ยต้องซื้อ ID คืนกับริวเพราะว่าตอนนี้ ID เนี่ยอยู่กับริว
ครับพี่
ID ที่ซันเนี่ยเอาไปขายต่อ ID ที่ซันเนี่ยโกงของนนท์มาแล้วเอาไปขายต่อตอนนี้มันอยู่กับริวซึ่งตอนนี้ริวเนี่ยจะขายด้วยราคา 5,100 บาทให้กับซันคืนแล้วซันเนี่ยจะได้เอา
ครับ
ID ของนนท์เนี่ยคืนให้กับเจ้าตัวเข้าไปโอเคเนาะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะโอนเงินให้นนท์ก่อนตอนนี้ซันมีเงินเท่าไหร่
กดแล้วครับโอนให้ไป4,200
โอนให้ไป 4,200 บาทนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าตอนนี้ ID ที่จะขายเนี่ยเงินที่ทั้งหมดเนี่ยที่ต้องจ่ายให้กับเขาคือ 5,100 บาทเรามี 4,200 นั่นแปลว่าเงินที่ขาดอยู่เนี่ยคือ800
800ครับ 800
บาทถูกต้องป่ะ
ครับ
โอนไปแล้ว 4,300 เนาะน้องนนท์ได้รับเงินจำนวนนี้เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยฮะ 4,250 บาทนั่นแปลว่าซันต้องหามาเพิ่มอีก850 บาทฮะอย่างนี้พี่อยากจะเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนเดี๋ยวพี่จะเอาเงินเพิ่มให้ซึ่งเรื่องนี้แม่งไม่เกี่ยวกับกูนะกูบอกไว้ก่อนเรื่องนี้เงินจำนวนนี้จริงๆพี่ไม่จำเป็นต้องจ่ายนะเว้ยแต่พี่จะรับผิดชอบในฐานะที่มันเป็นแคน X2 ในฐานะที่ลูกแคนกูไปทำเหี้ยไปทำระยำตำบอลกับคนอื่นเขากูจะถือว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นความผิดของกูด้วยพี่จะรับผิดชอบให้แล้วเดี๋ยวซันมึงมาเคลียร์กับกูต่อให้จบไอ้เงินที่เหลือโอเคนะ
ครับโอเคครับพี่
อย่างนี้คือพี่อยากจะบอกอะไรซันหน่อยเว้ยซันคือถ้าซันจะโกรธเกลียดใครในเรื่องนี้นะเว้ยพี่บอกเลยว่ามันไม่มีใครทำร้ายซันซันเป็นคนทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาซันเป็นคนทำร้ายตัวซันเองสุดท้ายคนเราอ่ะมันผิดพลาดกันได้นะเว้ยซันมันสำคัญที่ว่าถ้าเราผิดแล้วอ่ะเรารู้จักปรับปรุงตัวเองแล้วก็สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำผิดซันเข้าใจไหมครับ
ครับ ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี พี่ ครับ
นี่ถ้าไม่ใช่ซันพี่จะไม่สอนขนาดนี้พี่จะถือว่าซันเคยเป็นอดีตลูกแคนพี่
ครับ
ในฐานะพี่น้องกันในฐานะเพื่อนในเกมถึงแม้ว่าพี่กับซันจะไม่ได้สนิทสนมอะไรกันเราจะแทบไม่ได้คุยกันนะเว้ยแต่พี่ก็ต้องออกมาจัดการเรื่องนี้เพราะว่าซันแม่งมาทำแบบนี้ในแคนพี่มันก็ไม่ถูกต้องเนาะ
ครับพี่ ครับ ครับพี่
คือซันอายุยังน้อยเว้ยพี่เชื่อว่านี่จะเป็นบทเรียนในชีวิตซันให้ซันได้เรียนรู้กับมันในอนาคตและเติบโตขึ้นไปได้โอเคพี่ก็หวังให้เองเปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวซันเองเว้ยไม่ใช่เพื่อใครเพื่อพ่อแม่เพื่อคนที่เขารักซันและเขาก็หวังให้ซันแม่งเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดีไอ้เหี้ยแม่งเรื่องนี้แม่ง what the fuck สัตว์เลยว่ะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็จบลงด้วยดีอย่างน้อยซันก็ได้พยายามให้พี่ให้พวกเราทุกคนเห็นตรงนี้ว่าซันพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ซันทำซันพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันดีแล้วพยายามที่จะแก้ไขมันพี่เห็นถึงความพยายามของเองเป็นกำลังใจให้ซันไว้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเนาะ
ครับพี่ ครับ
โอเคก็จบสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวก็เคลียร์กันให้เรียบร้อยโอเคอ่ะก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วกันขอบคุณน้องริวมากๆเลยที่ริวแม่งแบบคือริวให้ความร่วมมือดีมากนะเว้ยคือริวเนี่ยเป็นพ่อค้ารับซื้อขาย ID กลางแล้วก็เปิดเพจตัวเองอยู่แล้วก็ได้ ID นี้มากำลังจะขายต่อปรากฏว่าไอ้ซันก็ไปขอซื้อคืนซะก่อนก็ขอบคุณริวมากที่ให้ความร่วมมือดีมากนะครับมันทำให้เรื่องนี้เราจบง่ายขึ้นแล้วก็นนท์ก็โอเคเนาะ
โอเคครับโอเค
โอเคอ่ะงั้นก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้พี่แกเชื่อว่านี่จะเป็นเรื่องราวดีๆที่ในเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นมันก็มีเรื่องราวดีๆแล้วก็เชื่อมากๆว่านี่จะเป็นประสบการณ์นี่จะเป็นเรื่องราวที่ เราจะส่งต่อแล้วก็เป็นประสบการณ์ให้กับใครต่อใครก็แล้วแต่ที่กำลังดูมันอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนตรงนี้เนาะในการทำดีกันต่อไปนะครับในการเปลี่ยนแปลงสิ่งแย่ๆให้มันดีขึ้นนะครับทุกคนนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ subscribe ช่อง YouTube Facebook IG TikTok แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะสวัสดีครับเอาล่ะครับทุกคนครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าจบกันแบบ happy มากๆนะฮะแล้วก็ยังไงก็อยากจะฝากทุกๆคนทิ้งท้ายแบบนี้ ต่อจะให้เป็นแคนดังขนาดไหนนะฮะต่อให้คนคนนั้นจะมีชื่อเสียงขนาดไหนนะครับผมก็บอกเลยว่าไม่ควรที่จะให้ ID ใครยืมหรือ ID ใครเล่นเด็ดขาดนะครับทุกคนนะฮะถ้าน้องจะให้เล่นทำใจไว้เลยว่ามีโอกาสที่จะโดนโกง แต่ถ้าเกิดไม่กล้าที่จะรับความเสี่ยงทำใจไม่ได้ อย่าเลือกที่จะให้ยืมเด็ดขาดนะครับผมอ่ะก็ใครมีปัญหาอะไรยังไงอยากจะปรึกษาพี่แก๊สนะครับหรือว่าจะมีเรื่องร้องเรียนต่างๆนะฮะก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้ที่เพจ X2 ช่องทางเดียวเท่านั้นนะฮะส่งข้อความมาใน Facebook ส่วนตัว ส่ง YouTube มาส่ง Discord มาไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ช่องทางเดียวเท่านั้นคือเพจ GAZX2 นะอ่ะก็ใครอยากจะติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้า เราไปล่าโจรกันต่อครับทุกคนนะเพราะว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถึงตัวเล็กแต่ใจใหญ่ <laughs> ชื่อของเขาคือ GAZX2